สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับในการแบ่งปันพระเครื่องนะครับของทางช่องเรา นะครับ อ่ะ วันนี้ ขอนำเสนอนะครับใน อี พี ที่สองนี้นะครับ เป็นเกจินะครับแห่ง จังหวัดมหาสารคามนะครับนั่นก็คือ หลวงพ่อสุริยันต์โฆสปัญโญนะครับ ผู้มากล้นด้วยบารมีนะครับ ศรัทธาบารมีนะครับผู้คนไปกราบไปไหว้ท่านนะครับแต่ละวันนะครับนับหมื่นนะ แล้วทีนี้ยังมี เกจิท่านหนึ่งนะครับ ได้กล่าวว่านะครับ หลวงพ่อสุริยันเนี่ยเป็นพระเกจิที่ มีบารมีมากนะครับบารมีมากที่สุดนะครับ นะเพราะท่านนั้นเคยเป็นนาคนะครับ สมัยแต่ก่อนแต่เก่านะครับเคยเป็นนาคนะครับนาคที่บำเพ็ญเพียรบารมีมานานนะครับ นะ ท่านที่พูดท่านนั้นก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เกจิที่ผู้มีญาณอย่างรู้นะครับแห่ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่า พระวชิรญาณวิสิทธิวิหรือพระอาจารย์สุริยันนะครับเป็นผู้ช่วย เจ้าอาวาสวัดมหาชัยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับวัดมหาชัยนะครับพระอารามหลวงนะครับ เป็นประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับและท่านยังเป็นศิษย์เอกนะครับ หลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ วัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมนะครับ ท่านจะเด่นด้านนะครับเมตตานะครับ เด่นด้านเมตตานะครับมีพระหัวใจคาถาร้อยแปดนะครับ อ่า พระคาถาปัทวีธาตุนะครับหนุนธาตุเสริมธาตุนะครับนะ อ่า เกจิผู้ที่พัฒนาวัดป่าวังน้ำเย็นให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในทุกๆวันนี้นะครับ อ่ะวันนี้มาแบ่งปันพระเครื่องของหลวงพ่อสุริยันนะครับ มีรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันใน อี พี นี้นะครับ อ่ะ รุ่นที่ผมจะนำเสนอรุ่นแรกนะครับ รุ่นล่าสุดเลยที่เพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ อ่า เหรียญเหนือดวงสมปรารถนา นะครับ เหนือดวงสมปรารถนา นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกัน นะ อ่า อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะพี่นะ อ่าเนื้อเงินบริสุทธิ์สวิตเซอร์แลนด์ นี่ พร้อมกล่องเดิมนะครับ สวยมากนะครับนะ อ่ะ กล่องเดิมๆนะครับอยู่ในซีนเดิมๆด้วยนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเนื้อเงินสวิตหมายเลขโค้ดเก้าสิบหกนะครับหมายเลขโค้ดเก้าสิบหก สภาพสวยเดิมนะครับต่อโค้ดพิเศษนั่นคือรวยรวยรวยนะครับ ผมเปิดแบ่งให้เช่าบูชากันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ลองส่องกล้องให้ชมนะครับอ่าเดี๋ยวหากล้องก่อนว่ากล้องอยู่ทางไหน เอาไม่ส่องดีกว่าพี่นะ อ่า เอาอย่างนี้ก็ได้ก็ก็แล้วกันนะครับเออเริ่มเบ้าบทท่องแล้ว เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ดูชัดๆอย่างนี้นะครับอยู่ในซีนเดิมๆนะครับ จมูกสวยๆนะครับผิวกระจกนะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์สวิต ด้านหลังนะครับสวยมากนะ อ่ามีมาแบ่งปันเพียงหนึ่งองค์นะครับโค้ดพิเศษหมายเลข เก้าสิบหกนะครับสร้างทั้งหมดนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับนี่ผมได้เลขต้นๆเลยนะครับ เก้าสิบหกนะครับอ่ะใครสนใจนะครับนะ มี องค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับพี่ครับนะอ่ารายการนี้สวยงาม อ่ะ รายการต่อไปนะครับยังอยู่ในเหนือดวงนะครับเหนือดวงสมปรารถนาเหมือนเดิม นะครับแต่ชุดนี้เป็นชุดกรรมการ นะครับ ชุดกรรมการเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบสร้างทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะพี่นะ นี่ครับ อ่า <coughs> ชุดกรรมการนะครับเป็นชุดที่ลงยาเทอควายนะครับเออเว้าบ่ถือกะ อย่าหัวหลอกกันเด้อ ลงยาเทอควายนะครับนะลักษณะคือลงยาสามสีไล่สีอ่ะพี่นะอ่า ชุดกรรมการชุดนี้นะครับมีมาแบ่งปันเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับ นะครับ สามเหรียญนะพี่นะอยู่ในหนึ่งชุดนะครับอ่าเดี๋ยวน้องหยิบให้ชมทีละเหรียญ อ่าแป๊บนึงนะครับ ในชุดกรรมการนะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับเนื้อเงิน นะครับ เนื้อเงินลงยาเทอควาย นะครับอืม นี่ครับสวยงดงามนะครับ พระมีชีวิตนะครับนี่แหละเหรียญมีชีวิตนะครับ อ่า หมายเลขโค้ดนะครับสองเก้าสองนะครับหาบเงินหาบทองนะครับหมายเลขโค้ดหมายเลขนี้นะครับความหมายดีมากนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงินนะครับอันนี้ เนื้อนวะโลหะนะครับโอ้โหอย่างเข้มนะครับอย่างงามพี่ นะและสุดท้ายนะครับไล่เนื้อลงไปเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับ นี่ ชุดนี้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับพี่ครับ นะ เปิดแบ่งปันนะครับชุดกรรมการผมเปิดที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ มีหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับ ปีหน้าไม่มีการจัดสร้างนะพี่นะ ใครจะปิดนะครับนะ ทักไลน์มาเลยนะครับ อ่ามีชุดเดียวนะครับโทรก่อนทักก่อนนะครับได้ก่อนนะครับ นะน่าเก็บน่าบูชามากนะพี่นะ อ่า อ่ะไปต่อนะครับไปต่อนะครับ ที่รายการ เหนือดวงนะครับ เป็นเนื้อ ยี่สิบสี่ เค นะครับอ่าเนื้อ ยี่สิบสี่ เค หรือเนื้อทองฝาบาทนะครับ อ่ะนี่คือก็คือรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่เนื้อทองฝาบาทนะครับ โอ้โหสวยจิ๊บว่านึกว่าทองคำนะครับนะ สวยกิ๊บนึกว่าทองคำพี่นะอันนี้ผมใช้ iPad Zoom เฉยๆนะครับ นะ เนี่ย ต่อโค้ดพิเศษรวยรวยรวยนะครับนี่หมายเลขโค้ดสองหนึ่งแปดนะครับ นะเปิดแบ่งปันพี่ๆไปในราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้เลขโค้ดพิเศษได้เนื้อยิ่งกว่าทองคำนะครับเออปานทองคำนะเออบ้านผมเอิ้นสวยสดงดงามปานทองคำ ถ้าเอามาเทียบกันสองเหรียญนี้นะ โอ้โหพี่นะคู่กันนะเป็นของคู่กันนะครับโค้ดรวยรวยรวยนะครับ ยังงามนะครับอ่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับมีเหรียญเดียว นะครับนะใครไวใครได้นะพี่นะเหรียญนี้สวยมาก อ่า รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงซาติน เหรียญนี้ยิ่งฉ่ำพี่ ทองแดงซาตินนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ มีสองเหรียญนะครับผิวฉ่ำๆมากนะครับนะ หน้าท่านอิ่มเอมไปด้วยความสุขความเมตตา นะครับหมายเลขโค้ดนะครับหนึ่งแปดเก้าแปดแล้วก็หนึ่งสามห้าแปดนะครับลงท้ายด้วยแปดนะพี่นะอ่าดูพี่เหนือดวงรุ่นแรกนะครับนะ นี่เปิดแบ่งปันในราคา สองพันห้าร้อย ต่อเหรียญนะครับ นี่สวยมากนะครับ ทองแดงซาตินนะครับคลาสสิกมาก นะอ่า อ่าเดี๋ยวให้ชมพระมีชีวิตเป็นยังไง อ่าเหรียญมีชีวิตเป็นยังไงนะครับนี่พี่ชม นะ สวยสดงดงาม นะครับ โอ้โห มือไม้สั่นนะครับมือไม้สั่น อ่ะรายการเหนือดวงก็ มีประมาณนี้นะครับที่แบ่งปันพี่ๆนะครับ อ่ะ ก็จะมีรายการอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นรายการ นี้นะครับเป็นรายการนี้เลย นะครับ พระปิดตา ปลอดภัยดวงดีนะครับนี่ครับพระปิดตาปลอดภัยดวงดี มีรอยจานหมึกหลวงพ่อสุริยันนะครับจานด้วยมือท่านเองนะครับ นะมีแบ่งปันประมาณสิบองค์ นะครับมีรอยจานทุกองค์ นะครับนี่ ชอบองค์ไหนนะครับอ่าสนใจองค์ไหนทักเข้ามาได้นะครับ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อองค์นะครับ นะ ท่านตั้งใจมากนะครับรุ่นนี้นะครับพระปิดตาจินดามณีนะครับ ท่านตั้งใจนะครับสร้างขึ้นมาแจกนะครับ ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ นะอ่าสร้างแจกชาวบ้านนะครับแล้วก็ แบ่งให้โรงเรียนสารคามพิทยาคมนะครับไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับที่เหลือแจกก็ประมาณ หกหมื่น นะครับ นะอ่าให้โรงเรียนสารคามนั้นนะครับ นำเปิดบูชานำเปิดบูชานะครับแล้วนำรายได้ไปสร้างโดม ให้ลูกๆนักเรียนได้เข้าแถวได้ทำกิจกรรมในในด้าน การศึกษานะครับท่านก็ถวายให้หมดนะครับ นะ ถ้าขายได้หมดนะครับภายในสามวันไหม เออขายได้ประมาณภายในสองวันสามวันนะครับหมดนะครับโรงเรียนสารคามพิษนะครับได้ปัจจัยไปประมาณเจ็ดล้านห้า เจ็ดล้านห้านะพี่นะ อ่า สุดยอดมากนะครับนะ นี่โด่งดังนะครับไปจนถึงเมืองจีนนะครับรุ่นนี้นะผมเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนะ พิเศษรอยจานท่านด้วยนะ รายการต่อไปเป็น รายการเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับตอนท่านได้เลื่อนเป็นพระวชิรญาณวิสิทธิ์นะครับ อ่าเลื่อนเป็นท่านเจ้าคุณ นะ ท่านได้เลื่อนเป็นท่านเจ้าคุณนะครับเหรียญนี้ เข้มขลังนะครับนะด้านหน้านะครับตบะเดชะนะครับ นะด้านหน้านะครับตบะเดชะเหมือนท่านมากนะครับนะคมมากนะพระรุ่นนี้ ฝังพลอยด้วยนะครับนี่ ฝังพลอยเสกด้วย นะครับเนื้อกระไหลทองฝังพลอยนะครับ หมายเลขโค้ดสามสองหกนะครับ เปิดแบ่งปันที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับนะมีองค์เดียวนะครับนะ เหรียญทรงไข่ที่ป๋าต้อยเมืองนนท์นะครับสร้างขึ้นมารุ่นนี้นะครับเพื่อถวาย ในวาระโอกาสท่าน ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับนะ นี่ นี่พี่ป๋าต้อยเมืองนนท์นะครับสร้างถวายนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะเหรียญสวยมากนะครับ นี่การันตีเลยความสวยนะครับ นะมีแบ่งปันอยู่หนึ่งองค์นะครับใครทักก่อนได้ก่อนนะครับ อ่าใครทักก่อนได้ก่อนนะครับ อ่าต่อไปเป็นเหรียญมหากฐินที่ได้ยอดกฐิน เยอะที่สุดนะครับอ่า เหรียญมหากฐินนะครับนี่ พญานาคนะครับเด่นด้านโชคลาภนะครับนะอ่า ท่านนั่งเต็มตบะเต็มเดชะนะครับนะด้านหลังมีรอยจานหลวงพ่อสุริยันนะครับจานยันนะนะครับ อ่าด้านหลังเป็นยันครูของท่านนะครับนะยันสมปรารถนาแล้วก็เป็นพระกิ่งนั่งเมือง นะครับรายได้ที่ท่านทำกฐินนะครับท่านก็จะทำพระกิ่งนั่งเมือง นะครับ เดี๋ยวผมเอารูปจำลองให้ดู อ่ะแป๊บหนึ่งนะ ขอหยิบแป๊บหนึ่ง นี่ครับนะ พระกิ่งนั่งเมืองจะประมาณนี้นะ อ่าท่านจะสร้างสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรนะครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับพระกิ่งนั่งเมือง นะ อ่า นี่ครับนะเปิดแบ่งปันในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่ากัน นะครับแต่เหรียญนี้ออกผิวลุ้งสวยมากนะครับนะ ด้านหน้าท่านเต็มตบะเต็มเดชะนะครับเต็มไปด้วยความเมตตา นะครับเหรียญสวยจริงๆนะครับรับประกันเลยนะครับรับประกันแท้รับประกันสวยนะครับ มีมาแบ่งปันกันหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับที่มีรอยจานนะครับพิเศษคือรอยจาน นะครับถ้าใครเช่าบูชาไปนะครับให้คิดว่าตัวเองได้ทำบุญกับท่านนะครับนะ อ่าทำบุญกับท่านนะครับ นี่ครับ ห้าพันห้าร้อย บาทสวยจริงสวยวิบวับเลยนะครับนะ มีมาแบ่งปันนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญเจริญพรบนเต็มองค์นะครับนั่งเต็มองค์นะครับรอยจานยันนะทั้งคู่ นะครับ นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอายุวัฒนะสี่สิบสี่ปีนะครับนะ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับสมปรารถนาเจริญพรสมปรารถนานะครับ ด้านหลังเป็นอัฐิเออเขาเรียกว่าอัฐบริขารที่ท่านนำไปธุดงค์ นะครับเหรียญนี้ก็ สวยสดงดงามนะครับหมายเลขโค้ดสี่เอ่อสี่สามสองเก้านะครับนะ สี่สามสองเก้า อ่าสวยมากนะ เหรียญที่ผมเก็บจะเป็นลักษณะทรงนี้นะครับทรงสวยๆนะพี่นะเออไม่สวยไม่เก็บนะครับนะ นะเอออันลืมบอกราคาอุ้ยรีบไปนะครับ เหรียญนี้เปิดเท่ากันนะครับนะเหรียญรอยจานผมจะเปิดเท่ากันที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ อนาคตหรือปีหน้านั้นหาไม่ได้นะครับ นะ เออ รายการต่อไปนะครับนะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ น่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับ นี่ เหรียญมนพระการนะครับเหรียญมนพระการนะครับ หรือเหรียญรับเสด็จหลวงพ่อสุริยันนะครับ นี่ครับนะหนุมานวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ นี่มีแบ่งปันกันสองเหรียญนะครับเปิดแบ่งปันเหรียญละ สองพัน นะครับ นี่สวยงามเออสวยงามพะนะ จะบอกว่าสวยมากแต่ว่า เอ่ออันนี้บล็อกบล็อกสายฝนอันนี้บล็อก บล็อกธรรมดาเออ นี่ครับแต่เปิดแบ่งปันเท่ากันนะครับราคาเหรียญละ สองพัน บาทนะครับนะขออภัยนะครับพูดผิดนะครับเออรีบพูดไป นะสวยงามพะนะเอออยากหัวเจ้าของนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับนะเออ ผมพูดผิดผมขออภัยพี่ๆที่ฟังนะครับ อ่ะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายที่ เอ้ยเดี๋ยวนะ ยังยังยัง นะครับรายการรองสุดท้ายนะครับ มีรายการสุดท้ายนะครับปีลึกนะครับ รายการนี้เป็นเหรียญรวยตลอดนะครับเนื้อทองแดงรมดำกับเนื้อนวะผิวลุ้งนะครับนะ นี่ อี พี นี้จัดเด็ดๆให้พี่ๆกันเลยนะครับ เนื้อทองแดงผิว เอ่อทองแดงรมดำนะครับทองแดงผิวลุ้งพะนะ ทองแดงรมดำนะครับนะ เนี่ย เลี่ยมพร้อมใช้นะครับเลี่ยมกันผิวให้เก็บเรียบร้อยนะครับหมายเลขโค้ดหกสองห้าศูนย์นะครับ นะ เหรียญทองแดงรมดำนะครับเปิดแบ่งปันในราคานะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับนะ นี่ครับสวยมากนะครับนะเหรียญหันข้าง ที่ ออกแบบได้ลงตัวนะครับเหมือนหน้าท่านจริงๆนะครับนะอ่าตอนที่ท่านอาอายุวัฒนะสี่สิบสี่ ปีนะครับ เกจิแห่งเมืองมหาสารคาม นะ อ่ะรายการต่อไปเป็นรายการเนื้อนวะผิวลุ้งนะครับ เนื้อนวะผิวลุ้งนะครับนี่ผิวออกจะลุ้งๆอย่างนี้เลยพี่นี่มีทุกสีนะครับผิวลุ้งคือมีทุกสี หมายเลขโค้ดลำอ่า run number สามเก้าหนึ่งนะครับ เปิดแบ่งปันในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับนะ นี่เลี่ยมพร้อมใช้นะครับนะ เหรียญหน้าเก็บหน้าสะสมมากนะครับเนื้อนวะบนๆเลยพี่นะครับ อ่า มีสองเหรียญนะครับทองแดงหนึ่งนวะหนึ่งนะครับใครอยากได้นะครับรวยตลอดนะครับนะชื่อดีด้วยชื่อเพราะด้วยนะครับ อ่าทักไลน์เข้ามานะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับนะ รายการสุดท้ายนะพี่นะ ที่จะแบ่งปันวันนี้นะครับ เป็นเหรียญดวงเศรษฐีนะครับ หลวงพ่อสุริยัน นะครับ เป็นพระผงดวงเศรษฐีเงินล้านนะครับนะ เกศาท่านเต็มเลยพี่ เกศาเต็มเลยองค์นี้นะครับ นี่ พี่ครับ อยากจะบอกว่าเหรียญนี้หรือองค์นี้นะครับ นะ ท่านนำมวลสารมาสร้างนะครับ เยอะมากนะครับนะ เป็นมวลสารที่ท่านเก็บไว้ตั้งแต่สมัยที่ท่านบวชเนนบวชเป็น พระไปธุดงค์นะครับนะ เกศาเต็มนะครับ เปิดให้บูชา หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะ ใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับนะ นี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ ปีลึกมากนะครับนะ ดวงเศรษฐีนะครับนะ ราคาหมื่นหนึ่งนะครับ พร้อมส่งนะครับนะ เกศาท่านเต็มเลยพี่นะ นี่ครับ พระที่ ทุกคนนะครับ มากราบท่านวันละหมื่นนะครับนะ เออ หมื่นคนนะครับ ต้องมีหมื่นคนนะพี่นะ พัฒนาได้อย่างเข้มขัง พัฒนาได้อย่าง อ่า เห็นได้เป็นที่ประจักษ์นะครับนะ พัฒนาให้ลูกให้หลานเรานะครับนะ เออ อนาคตนะ ท่านช่วยเหลือคนยากคนจน นะ เออ มีมาแบ่งปันนะครับนะ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวน้องปักหมุด ไอ ดี ไลน์ ให้ นะครับ อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อ่า เหรียญสวยๆทั้งนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่ ท่านนะครับ มีดำริให้จัดสร้างภายในปีนี้นะครับ ปีสุดท้ายนะครับ ปีหน้าท่านไม่สร้างนะครับ อ่า ปีหน้าท่านไม่สร้างนะครับ เพราะว่าท่านจะ อ่า หยุด หยุดสร้างวัตถุมงคลนะครับ เพราะว่าท่านนั้น จะรักษาธาตุขันธ์ ของตัวเองนะครับ ให้ ให้ อ่า ผู้คนนั้นไปกราบไปไหว้ท่านนะครับ เออ ผมบอกเลยนะครับว่าผมการันตีให้ท่านๆที่ดูคลิปผมคลิปนี้นะครับว่า หลวงพ่อสุริยันนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณองค์ที่สองในประเทศไทยนะครับ ไม่มีเกจิท่านใดนะครับ ที่จะ เปี่ยมไปด้วยเมตตาอย่างนี้นะครับ ถ้าเปี่ยม ถ้าเปี่ยมล้นด้วยเมตตาแบบนี้ ถ้าผมเปรียบนะครับนะ เกจิหลายๆท่านก็เมตตาเหมือนกันนะครับ แต่หลวงพ่อสุริยันนะครับ จะนับถือหลวงพ่อคูณเป็นครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ใหญ่นะ อ่า ท่านจะ ตามรอยครูของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคำพันธ์ นะ หลวงพ่อคำพันธ์นะครับ แล้วก็ หลวงพ่อคูณนะครับ อ่า ปีหน้าท่านหยุดสร้างนะครับ ท่านจะรับนิมนต์ ญาติโยมเท่านั้นนะครับ อ่ะใครสนใจรายการไหนนะครับ สามารถทัก ได้นะพี่นะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่ะ อี พี นี้นะครับมาแบ่งปันนะครับรุ่นหลักๆทั้งนั้นนะครับ อนาคตจะไม่มีให้พวกเราได้เช่าบูชากันแล้วนะครับ เพราะว่าพระก็ออกไปต่างประเทศด้วยก็มี นะครับ ไปเมืองจีนนะครับ ไป หลายๆประเทศนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะครับ ผู้คนนับถือนะครับ ทั้งในประเทศนะครับ นับถือศรัทธาท่านนะครับ ต่างประเทศก็เยอะนะครับ นี่ยิ่งรุ่นนี้นะครับ ท่านบอกว่าคนจีนชอบมาก นะ สวยจริงๆนะครับนะ นี่ โอเคนะครับ วันนี้ อี พี ที่สองมาแบ่งปันพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อสุริยัน โฆสปัญโญวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอนะครับ การแบ่งปันพระเครื่องใน อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชมคลิปจนจบนะครับนะ จะจบหรือไม่จบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ กระผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าท่านใดสนใจวัตถุมงคลก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ ใต้คอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้นะครับนะ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนด้วยคำว่าสวัสดีครับ